สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทางช่อง YouTube เนาะบ่ว่าจะเป็นอยู่ ฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็อยู่ทางต่างประเทศนะพี่น้อง มื้อนี้บ่จิตเอง ลงคลิปนี้เนาะคลิปนี้เป็นครั้งที่2นะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าคลิปทำอิฐที่บ่จิตลงหั่นมันติดเหลืองพี่น้อง ติดเหลืองบ่จิตเลยก็เลยจำเป็นต้องได้ลบออกพี่น้องเนาะลบออก เพราะว่ามันย้านช่องบ่จิตมีปัญหาก็เลยว่าตัดสินใจลบออกพี่น้อง เป็นคลิปที่ว่าบ่จิต ลงครั้งทำอิฐได้พี่น้องเนาะ พี่น้องหลายคนอาจสิเห็นเนาะเป็นคลิปหยัง แต่ว่าก็เลยว่ามาอัดคลิปใหม่พี่น้อง อัดคลิปใหม่ในช่วงแลงๆช่วงเลิกการนะตอนนี้พี่น้องเนาะ บ่จิตเองก็กำลังจะเกือเป็ดนะทุกคน จะเก็บภาพบรรยากาศยามแลงตอนบ่จิตเกือเป็ดมาให้พี่น้องได้เบิ่งนี่พี่น้องเป็ดก็ยังบ่หลายนะพี่น้องเนาะยัง4-5โตวแต่เป็ดนี่เนาะ นี่พี่น้อง <laughs> ถ้ากินอยู่นี่นะ4-5โตวนี่นี่ก็ครูห้ำ นี่ก็ครูห้ำพี่น้อง ตอนนี้ก็4 โมง 5 โมงแล้วพี่น้องตอนบ่จิตอัดคลิปประมาณ5 โมงแล้วแต่ว่ามันยังแดดอยู่นะพี่น้องเนาะ ยังแดดอยู่ตอนนี้นะทุกคน แล้วตอนนี้บ่จิตกำลังจะไปเกลือเป็ดนะพี่น้องเนาะเกลือเป็ดอยู่ของบ่จิตอะไรทุกคน อันนี้คือห้ำพี่น้อง ห้ำมันจะไปเกลือเป็ดนี่ที่มันรอถ่ากินนี่ยัง5 โตพี่น้องเป็ดใหญ่ตัวหนึ่งเป็ดกำลังสิใหญ่อีก4 โตพี่น้อง นี่นะ ตอนนี้ก็บรรยากาศอยู่ที่หอพักของบ่จิตเอง มื้อนี้อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ย ถึงว่าจะอัน อิหยังก็เพิ่นค่ำแล้วก็ยังร้อนๆ เนาะ นี่พี่น้องเอา ห้ำมากำลังสิผสมกับน้ำ ผสมกับน้ำแล้วก็ เกลือเป็ดทุกคน ให้อาหารเป็ดยามแลงนะเกลือเป็ดเหมือนเดิม วิถีชีวิตของบ่าวจิตหรือว่า สายลมถิ่นเซโนนะทุกคน นี่เนาะเติมน้ำซะก่อน เติมน้ำใส่ก่อนแล้วก็กระลนกระลนแบบชี้ไปน้องกระลนนี่กระลนกระลน นะ คนเลคนเล คนเลคนเลนี่ทุกคน <laughs> คนเลคนเลคนเล นี่คนเลคนเลนี่พี่น้อง เห็นไหมกระลน ทำพี่น้อง ทำเกลือเป็ดแต่ละมือเข้ามาจิต มีเป็ดหาโต นี่พี่น้อง เป็ดกระนำกดมาเลยเนี่ยยาก <laughs> วันนี้จะถ่ายรัวๆเลยถ่ายยาวๆเลยพี่น้อง เนาะจะบ่ได้มีการตัดต่อถ่ายแบบยาวๆเลยวันนี้ทุกคน นี่เป็ด บ่ใช่เรียกเป็ดพี่น้องในค่าย นี่นี่ก็แม่น จะมาถอกให้เป็ดกินตอนนี้ ตามมา ไอ้หนูตามมา เดี๋ยวตามมาเลยทุกคน <laughs> เชิญออกก่อน นี่ จิตเองจะเลี้ยงแต่เป็ดทุกคนบ่ได้เลี้ยงไก่ ไก่ของหมูคันมันขนาดนั้น นี่พี่น้องเป็ดบ่จิตเนาะ มีสุ่ม เสียออกก่อนขวบไว้ก่อน ไก่มา นำ ต้องได้กลัวไว้ เข้ามา นี่ กลัวไว้ไปสิเนาะพี่น้องเนาะ ไก่เขาจะมากินน้ำในไก่เขาเนาะไก่หมู เรียกกันอยู่หอผักมันจะแมนป่ะ อันนี้จะแมน ไก่ของหมูเนาะ ก็จะให้กินน้ำอยู่ดอกไก่หมูก็ได้แต่ว่ามัน มักมาตอด เป็ดบ่จิต จะเป็นต้องได้ ไล่มัน นี่ ล้างคุกันเลย ไปล้างคุก่อนเนาะ เปิดเอาดูก่อนเจ้านี่ไปพูดหรือมันนะ ต้องได้เปิดเอาทุกคน นี่ จริงๆเปิดเอาก็ได้ดอก แต่เปิดที่เขาจะไปเอาอยู่พูดเลยไม่กิน นี่ทุกคน นี่จะใช้กล้อง 4K ในการถ่ายคลิปเนาะ นี่ทุกคนเห็นป่ะมาอีกได้ป่ะไก่ค่ะ ขนาดกลัวไม่ได้มันไล่เป็ดบจิต ก็ชีวา ก็จะกลัวไว้มันไล่ตอด จะเป็นได้ อัน กลัวไว้ แล้วใครแน่บ่ตอด ไก่น้อยให้มันกินไก่น้อยเนาะทุกคน ไก่ใหญ่เลยบางทีเอาเนี่ยโป๊ะก่อน ตรงนี้อัดไว้ก่อนเนาะ นี่ เหมือนเขามันจะเข้าทางนั้น ไก่น้อยอย่ามันเนาะไก่น้อยให้มันขับที่รถไก่ใหญ่พอได้ไปเนาะมันตอด ไก่ตอดเป็ด ที่จริงมีเป็ดหมูอีกตัวหนึ่งมากินนำนะจะใครกินเดี๋ยวแค่มันอีกตัวมา วันนี้ก็เป็ดนะเนาะ ถ่ายคลิปยาวๆเลยทุกคนวันนี้เพราะว่า ลงคลิปมื้อนี้เป็นเทื่อที่2แล้วทุกคนเทื่อที่2แล้วเทื่อที่2เทื่อที่3แล้ว เพราะว่า ลงครั้งทำอิดหันคลิปติดเหลืองทุกคน คลิปติดเหลืองบ่จิตจำเป็นต้องได้ลบเนาะ ก็เลยว่า ยันช่องมีปัญหานะพี่น้องบ่อยากให้มีปัญหา เพราะว่าช่องของบ่จิตนี่ก็เป็นช่องที่เฮ็ดมาด้วยความตั้งใจเนาะพี่น้องเพื่อที่ผ่านทุกอย่างนี่ก็บ่ได้ง่าย ก็เลยว่า ลบพี่น้อง มันบ่เสียดายคลิปเดียวเลยเนาะ จำเป็นต้องได้ลบเพราะยันช่องมีปัญหา พอไปเห็นช่องหลายๆช่องเพิ่นก็มีปัญหาย้อน เรื่องกฎชุมชนกฎต่างๆนะ อันนี้น่าจะผิดกฎชุมชนตามที่บ่จิต <laughs> สังเกตทุกคน เพราะว่าบ่จิตเอาเฮ็ดคลิปมันมี การ คั่วแบ้นะพี่น้องเนาะ มันบ่จิตเอิ้นคั่วแบ้ ก็เลยว่ามันจะผิดกฎชุมชน เกี่ยวกับการทารุณสัตว์นี่แหละบ่จิตเลยบ่เฮ็ดก็เลยว่า จำเป็นต้องได้ลบนะพี่น้องเนาะ เริ่มอัดใหม่ลงใหม่ลงวิถีชีวิตยามแลงเอาทุกคน เนาะ ลงวิถีชีวิตยามแลงเอาตอนนี้ เก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่หอพักมาให้เบิ่ง ตอนนี้เป็นเวลา5 โมง 5 โมงครึ่งเลยทุกคนแต่ว่าแดดวันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษ บ่จิตจนออกจากผ้าห่มบ่ได้เพิ่น ออกจากพัดลมบ่ได้เนาะ มันร้อนทุกคน จะเป็นจะอยู่ในพัดลมตลอด นี่ลุกออกมาหลังจากที่เลิกเวียกนี่พี่น้องเลิกเวียกตอนแลงๆบ่จิตก็จะเป็นเกลือเป็ดแบบนี้ นะเกลือเป็ดเกลือไก่ บ่แม่นว่าไก่มันเลี้ยงอยู่เฮือนเป็ดนี่มันเลี้ยงอยู่ที่หอพักพี่ เป็นหยังจังบ่ได้เลี้ยงไก่เนาะสาเหตุก็ญ้อนว่า มัน หลายคนเลี้ยงเนาะ มันหลายคนเลี้ยงบ่จิตบ่อยากให้มันสับสนวุ่นวายของหมู่ อีกอย่างหนึ่งมันใกล้นานพักพี่น้อง ยามปลูกผักก็ได้มันไปเคลียร์นานผักเขา เคลียร์นานผักหมู่นานผักคู่แหละก็เลยว่าบ่ได้อัน เลี้ยงไก่เลี้ยงแต่เป็ดแค่นี้มันบ่ไปเคลียร์นานผักหญ้าเขาพี่น้อง เนาะ ประมาณนั้นทุกคน กบก็มีพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งกบ <laughs> บ่จิตสิพาไปเบิ่งกบมื้อนี้เนาะทุกคน กบที่ว่าเลี้ยงอยู่ในหอพักพี่น้องเลี้ยงนำกันแหละเป็นของรวมของหยังนะ พี่น้องสิให้เบิ่งกบกบก็ใหญ่เลยทุกคน อ่ะกบก็ใหญ่แล้ว บ่จิตเองก็อยู่ที่หอพักนอนอยู่ที่หอพักพี่น้อง มื้อนี้มื้อเฮือนเป็นหนุ่มโสดทุกคน นี่บ่จิตหอพักบ่จิต ห้องที่บ่จิตนอน <laughs> ที่มีจานดาวเทียมอันหนึ่งตั้ง ติดอยู่หั่น บ่จิตเปิดไว้ซื่อดอกไอ้ที่จริงก็บ่ได้ค่อยมักเบิ่งหนังปานใดเปิดเพราะว่าบ่ให้มันเหงาพี่น้องเพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะนี่ห้อง สิพาไปเบิ่งอ่างกบพี่น้อง สิเลี้ยงกบไว้อยู่ที่หอพักเนาะ นี่ทุกคน กบ ตัวใหญ่นะพี่น้อง ตัวใหญ่พอสมควรนะ ตัวนี้ก็ ขายได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องท่านใดสนใจเนาะติดต่อได้ คอมเมนต์ได้ ติดต่อได้ผ่านไลน์บ่จิต <laughs> ถ้าบ่ไกลเกินความสามารถที่จะไปส่งได้แม่น บ่จิตจะได้ไปส่งพี่น้อง โลหนึ่ง50,000 กีบทุกคน ส่งถึงที่ อันนี้จะเป็นปลาดุก นี่ปอดหัวอยู่พี่น้อง สลุสลาอยู่แท้ๆนะ <laughs> ว่ามันเดี๋ยวอ่านไปแล้วไปแล้ว นี่ปลาดุกพันธุ์นะทุกคน ปลาดุกพันธุ์นะทุกคน เนาะ อันนี้ก็แม่นกบเนาะทุกคนตัวนี้ใหญ่เลยรุ่นนี้รุ่นใหญ่นี่ แห้งใหญ่นี่พี่น้องลูกโลอยู่นี่ นี่ เห็นป่ะ นี่ทุกคน โล50หรือว่า50,000 กีบนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ พี่น้องท่านใดสนใจคอมเมนต์ได้ หรือว่าติดต่อได้ผ่านไลน์ของผมจิตพี่น้อง นะทุกคนนะ ประมาณนี้ทุกคน ให้เบิ่งเนาะ จะเห็นนะพี่น้องเนาะนี่ อ่างกบก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคน ความนะ กว้างนี่ นี่นะพี่น้องนี่4อ่างนะเบิดพี่น้อง4อ่างอ่างหนึ่ง3 คูณ 4 เมตรเนาะประมาณ4อ่าง ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นกระสังบกแต่เลี้ยงได้แล้วปล่อยได้แล้ว อ่านขายออกไปแล้วเนาะกระสังบก ตัวนี้บ่มีเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปประจำวัน อยู่ที่ช่อง YouTube สายลมถิ่นเชโน Channel ทุกคน คือบ่จิตว่าแหละ <laughs> ลงเป็นคลิป อันที่2เป็นยังลงคลิปที่2คลิปที่ติดเหลืองลบทิมพี่น้อง บ่จิตญาติช่องมีปัญหาเนาะบ่อยากให้ช่องมีปัญหาก็เลยจำเป็นจะลบ ลงตัวนี้เป็นคลิปที่2คลิปประจำวันพี่น้องยังไงก็อย่าลืมพี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คลิป บ่จิตแน่พี่น้องบ่จิตจะลงคลิปทุกวันทุกวันทุกวันพี่น้องลงแบบความขยันขยันไปลิ้นไปเที่ยวใส่ก็จะลงด้วยนั่นแหละบ่จิตเองเป็นคนที่อยากเฮ็ด YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะ ลงแบบขยันหมั่นเพียรสม่ำเสมอเนาะทุกคน <laughs> มันเป็นเรียกว่างยามแลงๆไปสิเลยพี่น้องอัดคลิป เรียกว่าวันว่างวันอย่างต่างๆบ่จิตก็ถ่ายคลิป ไปลิ้นหันลิ้นนี่กินนั่นกินนี่พี่น้องเนาะคลิปกินเที่ยว ไปคนเดียวสไตล์สายลมเนาะทุกคน <laughs> ประมาณนั้นทุกคนนี่นะก็จะได้ลืมเนาะ ฝากช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่จิตสิได้ จบไปที่นี่พี่น้องขอขอบใจพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและอยู่ต่างประเทศเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปของบ่จิต ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่จิตเอง สิได้ขอ จบคลิปมื้อนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย